ผู้ควรรับทักคีนาในยะที่สองพิกุทั้งหลายบุคคลแปดจำพวกนี้ย่อมเป็นผู้ควรแก่ของคำนับควรแก่ของต้อนรับควรแก่ของทำบุญควรแก่การทำอัญชลีเป็นนาบุญของโลกไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่าแปดจำพวกเป็นอย่างไรคือโสดาบัน ท่านผู้ปฏิบัติเพื่อกระทําให้แจ้งซึ่งโสดาปฏิผลสกะทาคามีท่านผู้ปฏิบัติเพื่อกระทําให้แจ้งซึ่งสกะทาคามิผลอนาคามีท่านผู้ปฏิบัติเพื่อกระทําให้แจ้งซึ่งอนาคามิผลพระอรหันต์ท่านผู้ปฏิบัติเพื่ออรหัตผลภิกุทั้งหลายบุคคล8จําพวกนี้แล เป็นผู้ควรแก่ของคำนับควรแก่ของต้อนรับควรแก่ของทำบุญควรแก่การทำอัญชลีเป็นนาบุญของโลกไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่าผู้ปฏิบัติแล้วสี่จำพวกและผู้ตั้งอยู่ในผลแล้วสี่จำพวกนี่แหละสงเป็นคนตรงผู้ตั้งมั่นแล้วในปัญญาและศีลย่อมกระทำให้เกิดบุญอื่นเนื่องด้วยอุปธิ แก่มนุษย์ทั้งหลายผู้มีความต้องการด้วยบุญกระทำการบูชายอยู่ทานที่ให้แล้วในสง์จึงมีผลมาก